การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะหา วันนี้นะคะ เราจะหาออเดอร์สัก2 win นะคะทุกคน เดี๋ยวไล่หากล่องเหลืองเลยนะ เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน 100% นะคะ เราพยายามย้ำนะสำหรับนักเรียนเทรดง่ายๆวางแผนการเทรดให้ดีนะคะ กล่องเหลืองยังไม่มี วันนี้เราเปิดที่7 Window ของ IQ 7 หน้าต่างของ IQ นะคะ แล้วก็หน้าละ4คู่นะ เราจะเฝ้าแค่นี้นะคะทุกคน นี่กล่องเหลืองมาแล้ว พร้อมจะลงไหม จุดนี้ เดี๋ยวขอตีแนวหน่อย โอเคมา ถ้าแท่งนี้นะคะ ปิดต่ำกว่าเส้นกริดประมาณแถวนี้นะคะ มีโอกาสลงต่อได้นะทุกคนมา โอเคได้ จุดนี้ได้นะคะ โอเค ขอให้วิ่งขึ้นชนก่อน วิ่งขึ้นก่อนนะ ต้องวิ่งขึ้นก่อนนะ ขอราคาดีๆไป ขึ้นไปก่อน ขอราคาดีที่เส้นกริดหรือเส้นเหลืองนะ เดี๋ยวเราจะกดซื้อลงในแท่งนี้นะคะทุกคนนะ confirm ได้ เอ้ย อย่าพึ่งสิ ขอขึ้นไปอีกนิดนึง ขอขีดบน เนี่ยขอราคาเนี้ย ราคาเดิมเลยอ่ะมา ขอราคาเดิม ได้ไหม โอเคค่ะ ทุกคนไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ทัน <laughs> โอ้ เสียดายนะ ลงสวยๆเลยนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ถ้าจังหวะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาคู่ใหม่แล้วกันนะคะ เยอะนะคะทุกคน OTC เปิด ยิ่งเปิด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย กราฟหรือเวลาจะหมดนะคะ เราแค่รอ ใช่ก็กด ไม่ใช่ไม่กดแค่นั้นเองนะคะ เทคนิคของเราใช้ได้หมดเลย อันนี้ โอ้โห วันนี้ทุนเรามาได้แค่2ไม้นะทุกคน โอเค อันนี้ได้มาขอราคาที่กริดนะ ขอย่อลงมา เมื่อกี้ลงมาแล้วนะ แต่ว่านิดเดียวเอง โอเค ช่วงนี้นะ ไม่ทันเลยทุกคนนะ วันนี้เรายอมเสี่ยงขาดทุนที่เท่านี้นะทุกคนนี่ เท่านี้นะ 4,000 นะ เราขอเป็นออก 2,500 2 ออเดอร์นะ ถ้าออเดอร์แรกนะ แพ้อาจจะยอดไม่ถึง 2,500 นะ ในออเดอร์ที่2นะคะ เพราะว่าเงินในพอร์ตมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคนนะ แต่ว่าเราขอเก็บ2 win นะ ถ้าได้2 win ก็ปิดงานอะ win ละ 2,500 นะคะ บริหารความเสี่ยงให้ดีนะทุกคนนะ โอเคยัง พอที่ใช่ค่อยกดนะคะ เงื่อนไขครบกด เงื่อนไขไม่ครบเราไม่กดนะคะทุกคน สถิติตอนนี้เก็บอยู่ก็คือแท่งถ้าเจอรูปแบบแบบว่า กล่องเหลืองมาแล้วเกิดแท่งแดงเล็กแบบนี้แท่งต่อไปแท่งเนี้ยตามต่อได้1แท่งนะทุกคนส่วนมากจะมาแท่งนี้นะ ลองสังเกตดูนะ นักเรียนเทรดง่ายๆที่ใครได้สคริปต์ไปอะค่ะ เราต้องฝึกสังเกตเพิ่มเติมด้วยนะทุกคน จุดนี้เขาติดกริดใช่ไหมเนี่ยถ้าแท่งนี้นะถ้าได้ราสมมุตินะคะถ้าแท่งนี้ปิดเป็นแดงแดงที่แดงเล็กเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อขึ้นในแท่งถัดไปได้เลยนะ จุดนี้ อันนี้เก็บสถิติอยู่นะทุกคนลองสังเกตเพิ่มเติมดูว่าจริงอย่างที่โค้ชพูดไหมนะ มาลงมาก่อน ลงมาถึงกิจนะเดี๋ยวกดซื้อขึ้นเลย อย่าเพิ่งขึ้นมาลงมาก่อนลูก อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งได้ปะแท่งนี้น่าจะปิดเป็นเขียวได้นะทุกคนนะเราวิเคราะห์ว่าสถิติที่เราเก็บมาก็แท่งนี้จะปิดเป็นเขียวให้เราได้ ขอราคาดี โอเคราคาดีค่ะได้ที่กริดนะคะก็มาลุ้นกันแหละนะคะว่าออเดอร์นี้จะสามารถปิดเป็นเขียวได้ไหมนะคะทำไมถึงออกออเดอร์นี้นะคะทุกคนก็มันมีกล่องเหลืองขึ้นใช่ปะคะกล่องเหลืองขึ้นเงื่อนไขครบทุกอย่างแล้วแท่งนี้นะคะไม่สามารถปิดต่ำกว่าเส้นฟ้าได้เนาะเราก็เลยมองว่าแท่งนี้จะปิดเป็นเขียวได้นะคะก็แต่ถ้านะคะถ้าเขาลงมาแดงเป็นแท่งแดงทะลุเส้นฟ้าได้นะคะนั่นแปลว่าแท่งนี้เราจะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวลุ้นกันนิดเดียวนิดเดียวขอเหนือกิจได้ไหม ฮึดนิดนึงโอเคสวยค่ะเดี๋ยวเราตามอีกแท่งหนึ่งนะ ถ้าเขาลงมาอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราขอตามเพราะว่าจุดนี้เราเก็บสถิติไปที่แท่งที่3นะลงมา ขอราคาดีมา ขอดูนิดนึง โอเคได้ เรามองว่าแท่งนี้แหละจะปิดเป็นเขียวให้เรานะคะไอจุดที่เราเก็บสถิติคืออะไรนะคะแท่งนี้นะแท่งนี้เขียวมาใช่ปะคะแล้วเงื่อนไขนะคะมันใกล้แนวตรงนี้เราไม่ออกออเดอร์เนาะเราก็เลย ปล่อยให้เขาเป็นแดงก่อนพอมันเป็นแดงปุ๊บเราตามขึ้นแท่งนี้ แล้วถ้าแท่งนี้ยังไม่มาอีกเราตามได้แท่งสุดท้ายแท่งนี้ถ้าชนะก็ต้องชนะในจุดนี้เท่านั้นแต่ถ้าแพ้ในแท่งนี้ก็คือจบเลยค่ะอันนี้คือกำลังเก็บสถิติในเรื่องของการทบไม้ของกล่องเหลืองเนาะแต่ว่าเราทบไม้ที่2นะถ้าในกรณีเราเจอแบบนี้เราได้แบบนี้นะคะแล้วก็มาได้อีกหนึ่งเอ้ยนิดเดียวขอเป็นเขียวลูก โอเค ใครเป็นนักเรียนเทรดง่ายๆก็น่าจะเข้าใจจุดนี้ หรือใครที่ลงเรียนตัวต่อตัวนะคะ จะรู้ว่าตามถึงแท่งนี้คือแท่งสุดท้ายที่จะวินได้นะคะทุกคน ก็ตอนนี้เก็บสถิติในเรื่องของการทบไม้นะคะ ถ้าในกรณีเมื่อกี้นะคะ ถ้าเข้าแท่งนี้ได้ราคาไม่ดีอาจจะแพ้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาตามต่อในแท่งนี้ก็เท่ากับว่าเราทบไม้ที่2ก็สามารถ เก็บวินได้เช่นกันนะคะ โอเค อุ๊ย กี่วินแล้วล่ะ กำไรเกิน 100% แล้วนะทุกคน ตอนแรกเรามา4ใช่ปะ โอเค เดี๋ยวปั้นให้ไปเป็นเลขกลมๆแล้วก่อนเนาะถ้างั้นก็2 6 8 9 10โอเค เดี๋ยวลด ยอดเงินมาที่ 2,000 นะคะ 2,500 นั่นแหละนะ ก็จะเก็บจาก 4,000 นะคะ จะไปปั้นเป็นหมื่นแล้วกันเนาะ ขอ 60% ขออีก 60% ของเงินทุน ที่มี เอ้ย ไม่ใช่สินะคะ ทุนเรามา 4,000 นิดๆนะคะ ตอนนี้ 8,000 แล้วก็กำไรเกิน 100% ของเงินทุนแล้ว แต่ว่าเราอยากได้ หมื่น เดี๋ยวอีกสัก1ออเดอร์แล้วกันนะคะ เผื่อได้แบบว่าหาออเดอร์สวยๆ แล้วก็วิเคราะห์ให้ได้ชมกันได้นะทุกคน โอเค ที่ความจุดหงายมีหลายจุดให้ออกเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอปั้นจาก 4,000 เป็นหมื่นนะ ดูดีว่าจะได้หรือเปล่า จริงๆเก็บ2วินได้เลยนะเมื่อกี้ แต่ไม่ได้จุดกล่องเหลืองให้ได้ชมเนาะทุกคนเนาะ จริงๆอยากได้กล่องเหลืองให้ดูนะ อย่างจุดนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจุดนี้ยังไงนะคะ จุดนี้กล่องเหลืองมา ถ้าแท่งนี้ปิดเป็นแท่งเล็กนะคะ หรือแท่งเขียวเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยว ปิดแบบนี้จะยังไงล่ะเนี่ยนะ มีแนวซะด้วย โอเค จุดนี้ยังไม่เอานะคะ เพราะเขาไม่ใช่เขียวเนาะ ยังปิดแดงให้อยู่ก็ ถ้าก็ออกออเดอร์เมื่อกี้ก็วินแล้วนะคะทุกคน โอ้ จุดนี้ follow สวยมากทุกคน นี่ จุดนี้เห็นไหม จุดนี้ถ้าใส่สัญญาณ follow ออกนะคะ จุดนี้เราก็ซื้อขึ้นในแท่งนี้นะ โอ้ จริงๆ จีบคว่ำจีบหงายนะ มีหลายจุดให้ออกเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าแบบว่ามือใหม่มาใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะให้ออกจุดกล่องเหลืองอย่างเดียวเลยค่ะ รอแค่กล่องเหลืองมานะคะ ค่อยกด ไม่มาไม่กด การเดินเงิน เดินเงินยังไง โค้ชสอนให้หมดเลยนะ จะได้แบบว่าเอาวิธีการง่ายๆที่โค้ชใช้อยู่เอาไปใช้ได้เลยนะ ใครที่ยังไม่มีเทคนิคนะคะ สามารถมาลงเรียนรู้กับโค้ชน้ำชาได้นะคะ ทุกคนมีทั้งรูปแบบอีบุ๊กนะคะ คลิปสอนหรือลงเรียนตัวต่อตัวได้เลยนะ ก็สคริปต์นะคะ มีให้ทุกตัวเลย อันนี้ได้นะเนี่ย ไหนลองดูคู่นี้หน่อย มาราคาขีดได้ไหมล่ะ โอเค ทุกคนถ้าได้ราคาขีดเมื่อกี้เขาย่อแล้วรอบนึงถ้าได้ราคาขีดเดี๋ยวเรากดซื้อขึ้นในแท่งนี้นะ ลงมาเยอะๆเลยโอเคได้ราคาแล้วค่ะขอราคาโอ้โหไม่ตัดอ่ะ นิดเดียวมาขอราคาดีวิสุดท้าย โอเคไม่ทันจ้ะนึกว่าจะลงมาให้ก่อนเนาะ <laughs> โอเค จริงๆลงมาแล้วแหละแต่ว่าจังหวะเราไม่ได้เองนะคะทุกคนนะ โทษใครไม่ได้นะโทษตัวเองที่ชักช้า <laughs> ก็บางครั้งมันเจอแล้วมันยังวิเคราะห์ไม่เสร็จอะทุกคนเวลามันไม่ได้แล้วก็คือจะกดเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเราก็ต้องวิเคราะห์ดูว่าเออมีแนวรับแนวต้านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัญญาณออกไหมออกแล้วก็ต้องมาดูอย่างอื่นด้วยไม่ใช่ดูแค่กล่องเหลืองอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ มันมีเงื่อนไขชัดเจนเขียนไว้ในอีบุ๊กเรียบร้อยนะคะก็พยายามศึกษาฝึกฝนกันเยอะๆนะคะฝึกท่าเดิมๆซ้ำๆนะสำหรับนักเรียนเทรดง่ายๆใครได้สคริปต์ไปก็อย่าลืมส่งการบ้านเดี๋ยวนี้ส่งการบ้านกล่องเหลืองกันค่อนข้างเยอะแล้วมีความรู้สึกแบบ ใจฟูนะคนให้ใจฟูมากเลยนะคะทุกคนมันรู้สึกแบบว่า ให้แล้วแล้วเอาไปใช้แล้วสามารถทำกำไรได้แบบนี้ค่ะใจค่อนข้างฟูนะช่วงเนี้ยนะคะเพราะว่าส่งการบ้านกันแบบ คึกคักมากเลยเนาะบางคนออกจุด follow ได้ก็เขาก็รอแค่จุด follow นะคะก็คือค่ามาตรฐานของจีบคว่ำจีบหงายนั่นเองนะคะ โค้ชก็พยายามที่จะหาสิ่งดีๆหรือสิ่งที่ง่ายหรือสิ่งที่แม่นยำหรือสิ่งเอาง่ายๆคือสิ่งดีๆให้กับ นักเรียนเทรดง่ายๆของเรานะ ใครอยู่กับโค้ชตั้งกี่ปีที่แล้วก็นั่นแหละ เนาะก็จะรู้ดีนะคะว่าเทคนิคของเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องโอ้วันนี้กล่องเหลืองขึ้นนะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ปิดเขียวอะแท่งเนี้ยโอ้มีกลิ่นนี่หว่า จริงๆคิดว่าจังหวะเมื่อกี้มันจะดีดลงนะเราก็ได้ราคาไม่ดีอะทุกคนอะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่ากล่องเหลืองกล่องนี้จะสามารถปิดเหนือจุดที่เราได้ไหมจริงๆต้องได้ราคาที่เส้นเหลืองนะทุกคนแต่ว่าได้ราคาที่ตรงเนี้ยคือเสี่ยงมากเลยบอกแค่นี้แหละนะคะแต่เราขอให้เขาขึ้นไปเหนือจุดที่เราออกแค่นั้นราคาวินไหม เลิศสวยรวยนะคะด้วยสัญญาณกล่องเหลือง ปรบมือให้ตัวเองรัวๆนะคะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนดูนะคะตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะตอนนี้กำไรเรามาที่10แล้วนะคะมาทุนมาที่ 4,000 ตอนนี้ปั้นจาก 4,000 มาเป็น 10,000 ละพอละค่ะทุกคน สบายใจด้วยสัญญาณสคริปต์กล่องเหลืองนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะเมื่อกี้นะคะราคาได้ไม่ดีนะแต่เราไปกดได้ราคาแบบว่าดีดพอดีนะก็เลยได้ราคานี้เนาะทุกคนเนาะโอเค ปิดงานค่ะทุกคนนะโอเวอร์มากแล้วจริงๆได้2 win ก็น่าจะปิดงานได้แล้วนะคะแต่เมื่อกี้ไป test แบบว่ากล่อง ไป test กล่องเหลืองที่ไปเจอแนวแล้วจะสามารถออกออเดอร์โดยการทบไม้ในกรณีที่ เจอแนวยังไงวิธีการแก้ไม้นั่นแหละตอนนี้ test อยู่นะถ้า test ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเอาไปเล่าให้ฟังในกลุ่มแล้วกันว่าถ้าเจอ ทรงเนี้ยกราฟทรงเนี้ยประมาณเนี้ยรูปภาพเนี้ยนะคะเราควรจะไปต่อได้ไหมหรือยังไงอะไรเดี๋ยวสรุปเป็นอีบุ๊กให้แล้วกันนะคะสำหรับนักเรียนเทรดง่ายๆเนาะแต่ว่าหลักๆคือณตอนนี้นะคะเทคนิคเราดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจุด follow trend นะคะ สัญญาณ follow trend หรือสัญญาณกล่องเหลืองแบบนี้นะ win rate ค่อนข้างดี ฉะนั้นแล้ววางแผนการเทรดและมีวินัยตามที่โค้ชสอนนะคะมันก็จะสามารถอยู่ในตลาดในระยะยาวได้เนาะโอเค ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดฝึกฝนฝึกซ้อมจนมั่นใจในเทคนิคนะคะ แล้วค่อยวางแผนในการลงทุนเนาะโอเค ใครอยากเรียนรู้ก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ปิดคลิปไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ